มาแล้ว เฮ้ย Good afternoon ค่ะเพื่อนๆแล้วนั่นแตรวแตร
หน้าจอมาดูสิ
ว ขึ้นไหมเอ้ยลืมแท็กแต่ละคน
ได้แล้ว
ได้แล้วครับสี่แก้วครับ
สวัสดีค่ะทุก
ค่ะ
ไม่ไวจัง
คน อย่างรวดเร็ว
ไวหนูเอานี่ด้วยอีกยี่สิบห้าหนูอยากใช้ เป็นไง
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้อยู่ที่กทมค่ะ
เก้าสิบอันนี้ยี่สิบห้าเป็นร้อยสิบห้านะคะ
ร้านเช็คอินค่ะ
จ้ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเปิด
คุณเก๋จ่ายให้พี่อ้อยเดี๋ยวพี่อ้อยให้เงินสดง่ายดี
ได้ค่ะ
เพราะว่าไลฟ์สดอยู่ ทุกคนตอนนี้
เป็น ของพี่เขาห้าสิบห้า
ห้าสิบบาทก็
ห้าสิบครับ
ห้าสิบเป็นของหนูเป็นร้อยหกสิบห้า
ใช่ไหมมอคค่า
ใช่ค่ะแล้วก็เอสเปรสโซ่อีกแก้วหนึ่ง
โอเค แต่พี่หมูจะใช้พอยของพี่เปล่า
เก๋จะใส่รวมเลยปะล่ะ
นี่เลยค่ะทุกคนทุกคน
ใช้เลยก็ได้ป่ะจะได้จะได้อัดรวมทีเดียวเลยแล้วเดี๋ยวใส่เงินสดให้
นี่นี่นี่ นี่ตอนนี้เราเราเข้ามากินร้าน นี่นี่นี่ร้านนี้ร้านนี้ร้านนี้ อยากให้ทุกคนดู ร้านเช็คอินคาเฟ่นะคะ ช็อปทุกรายการแล้วก็ได้แต้มได้ point คืนด้วยจ้ะ
เป็นเท่าไหร่นะคะพี่ทั้งหมด
เนี่ย
หมดเลยครับ
เมื่อกี้เป็นร้อยห้าสิบห้าเป็นร้อยเก้าสิบห้าค่ะ
ทั้งหมดเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ร้อยเก้าสิบห้านะคะ
ใช่ค่ะ
เรามา เนี่ย ต่อไปเราจะกินกาแฟนะ เราก็จะ search หาร้านค้าที่มันอยู่ในแอป moomall เท่านั้นค่ะทุกคน
ร้อยเก้าสิบห้านะคะ
ตอนนี้เรามากินกับอ้อหมูค่ะ
สวัสดีครับ อย่าลืมนะครับ e-voucher ของเรามีเยอะแยะและมากมายหลายร้าน ใครสนใจร้านไหน ใกล้ร้านไหนก็ไปใช้กันนะครับ
ถูกค่ะครูแนน สวัสดีจ้า โอ้โห
ร้อย
สองสองร้อยห้าบาทครับ
เธอเขา
สองร้อยห้าบาทนะคะ
โทษทีครับ
เพราะว่า
บอกบอกราคาผิดแล้วก็จ่ายไปแทนเงินสดนะคะ ตอนนี้คุณเก๋กำลังทำการจ่ายนะคะทุกคน
สองร้อยห้าบาทได้หนึ่งจุดแปดเอ็ม พี
ได้ หนึ่งจุดแปด เอ็ม พี ได้เงินคืนด้วย โอ้โหเราซื้อกันตั้งห้าแก้วนะคะทุกคน
อืม ใช่แล้วค่ะสองศูนย์ห้านะคะอันนี้ใช้
เห็นไหม
เอ็ม พีซื้อ
สี่แก้วครับผม
ใช้ เอ็ม พี ซื้อด้วยรถเรอ perfect ไอ้ยะ
พอไหมเนี่ย สองร้อยห้าบาท
สองร้อยห้าบาท
<laughs> พอ
แล้วมันก็จะตัด
นี่ก็ไม่เอาคนข้างล่างๆซื้อนะจะได้ดังขึ้นข้างบน
อ่าสองร้อยห้าบาท
<laughs> ไม่ไม่ไม่เป็นไรค่ะ
<laughs> เอออันนี้มา test test test
อ่า
อ่า ได้แล้วใช้
ทุกคน
เอ็มพี ซื้อใช้ไป
การใช้จ่ายทุกอย่างของเราจะเป็นรายได้ไหลกลับหมดเลยนะจ๊ะ
มานะครับ
สั่งซื้อ
สวัสดีค่ะพี่แนนจากเจียงใหม่จ้า
เรียบร้อยใช้ เอ็ม พี ซื้อจบแล
เห็นไหม้
ว
โอ้โห
ไปจ่ายหน้าร้านต่อ
ได้เงินคืน หนึ่งจุดแปด เอ็ม พี ค่ะ
นี่นะคะ เราจะไปใส่หน้าร้าน
เลิศค่ะทุกคน นี่เลยหน้าตาแอปแบบนี้เลยค่ะ
เนี่ย
ใครยังไม่เคยโหลดแอปพลิเคชัน moomall นะ คุณรีบโหลดเลย
นี่แล้วก็มาแล้วตึ๊บ
เอ อ ตึง อ่ะ เดี๋ยวเราให้ร้านสแกน
มาแล้วสองร้อยห้าบาทของเรานี่
นี่ แล้วก็เอาไปให้ร้านสแกนค่ะ
ใช้งาน ตกลง
จึ้งหนึ่ง
อ่าโอเค
ตามตามตาม
ตามไปตามไป
ง่ายมากเลย นี่ทางร้านเขาก็จะเอาเครื่องของเขานะคะ
อ้าวเดี๋ยว ไม่เป็นไรค่ะกด
สแกนแบบนี้ทุกคน ตึ้ง เงินเราก็จะถูกจ่ายไป
จริงๆได้เงินแล้วอ่ะ
ติ้งนอง
ให้พี่สแกนก่อน
ง่ายมากง่ายมาก
เรียบร้อย นี่
นี่เลย
นี
โอ้โห
่
ทุกคนสองร้อย
นี่นี่ก็จ่ายเรียบร้อย
สองร้อยห้าบาทจากเครื่องนี้ไทยไปที่เครื่องนี้เรียบร้อยแล้วเราก็จะรับกาแฟกันไปกินค่ะ เห็นไหม
นี่ แทน
ดีไหมคะ ต่อไปทุกการใช้จ่ายของเรานะคะ
ดีมากครับ
เราไม่ต้องจ่ายทิ้งอีกต่อไป ไม่ว่าคุณจะกินก๋วยเตี๋ยวกินมาม่า กินอะไรก็ตามตามร้านอาหารต่างๆ โดยเฉพาะค่ะ ถ้าเป็นคอกาแฟแบบพวกเราสามคน
ปั๊มให้พี่ด้วยพี่ลืมเอามาอีกแล้ว
นะคะ อย่างพี่อ้อยอย่างเงี้ย
กระดาษเยอะมาก
อย่างพี่อ้อยอยู่ลำปางเห็นไหม เดินทางมากรุงเทพ
นี่ช็อกโกแลตใช่ไหมคะ
เราอยากกินกาแฟ เราก็เลือกหาร้านที่มี
เอามอคค่า
โลโก้ของมูมอนะคะ
อันนี้ช็อปจากเอฟใช่ปะคะ
แล้วก็มาช็อปแบบนี้เราก็จะได้รายได้ไหลกลับนะคะ ง่ายมาก ว้าว มาอันนี้
นี่เราได้ครบเรียบร้อย
ช็อกโกแลต เอ๊ะ
อันนั้นม็อกเปล่า
มอคค่า
พี่สั่งอะไร
สั่งมอคค่า
อันนั้นแหละมอคค่า
อันนี้มอคค่าถูกไหมคะ
โอเค
นี่ทุกคนเห็นไหมเอ๊ะ โลโก้แบบนี้นะคะ moomall น้องวัวน่ารักแบบนี้นะคะ ทุกการจับจ่ายของเรามันก็คือรายได้ที่มันไหลกลับเข้ามา ฉลาดซื้อฉลาดใช้แบบพวกเรา
เย
กินทุกอ้ย่างที่อยู่ในมูมอนะคะ
มีหนมด้วยมีหนมด้วยได้กินหนมด้วย
เย้ แล้วตอนนี้เราก็อยู่หน้าออฟฟิศ moomall ทุกคน เรากลับกล้องก่อน ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าออฟฟิศ moomall พวกเรามาทำอะไรที่นี่นะคะ เรามาสู่อาณาจักรของการเปลี่ยนค่าใช้จ่ายเป็นรายได้นะจ๊ะ นี่เห็นไหม ออฟฟิศ moomall ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้าง เย้ วันนี้พี่อ้อยมาประชุมค่ะทุกคน อ่ะ นี่อยู่หน้าออฟฟิศ moomall ที่สำนักงานใหญ่ที่กรุงเทพค่ะ เจียวเป็นไง เย้ ดีงามมากมากรุงเทพนะคะ ได้กินกาแฟแล้วก็ได้ point คืนด้วย ได้แต้มคืนด้วย ดีไหมดีไหม เย้ ขอบคุณค่ะ เฮ้
ได้กาแฟมาแล้ว
ได้กาแฟมากินแล้ว ได้แต้มด้วย ดีมาก
คือใช้ใช้ เอ็ม ที รหัสตาซื้อกินฟรี
เดี๋ยวจ่ายคืนให้นะคะ
อ๋อไม่หนูแซวว่า
เออเมื่อกี้ก๋วยเตี๋ยวอีกค่าก๋วยเตี๋ยวอีก
หนูก็ใช้หนูหนูก็ใช้รหัสน้องหนูซื้อกินฟรีไปขอรหัสเขาเอ้ยกูมีตังค์ขอกูตังค์
สวัสดีค่ะ ซูมมาใกล้ๆเลย ซูมอะไรมาใกล้ๆพี่แนน
พี่แนนเหรอพี่แนน
วันนี้ได้กินกาแฟแล้วก็ได้แต้มค่ะทุกคน เห็นไหม โอ้ยเดินทางมาจากลำปางมาอยู่กรุงเทพ เห็นไหม อยากกินกาแฟก็ไปเลือกร้านที่มันอยู่ใน moomall แล้วก็เอาแอปพลิเคชัน moomall ไปสแกนแบบเมื่อกี้ง่ายมาก เห็นไหมคะ ทุกการจ่ายของเราที่จ่ายออกไปมันก็จะเป็นไหลกลับเข้ามา เมื่อก่อนเราจ่ายค่ากาแฟทิ้งอย่างนี้ใช่ไหม จ่ายตังค่ากาแฟทิ้งไปทุกวันทุกวันวันละห้าสิบหกสิบบาทไม่ได้ตังคืนสักบาท วันนี้จ่ายไปสองร้อยห้าบาทได้คืนตั้ง หนึ่งจุด
แปด
แปด เอ็ม พี ได้เกือบสิบบาท คุ้ม ถ่ายหน้าบ้านให้หน่อย ถ่ายอะไรในบ้าน อ๋อ ถ่ายป้ายบริษัทเหรอ เออ ได้เดี๋ยวได้ เดี๋ยวก่อน <laughs> เดี๋ยวไปถ่ายป้ายหน้าบริษัทให้ค่ะพี่แนน อืม อยู่ครบองค์ประชุมนะคะ มหาเศรษฐีmoomall เอาหมูค่ะ
พี่แนน
นี่โค้ชโอด้วย
สวัสดีครับ
แล้ว นี่คุณเก๋ด้วย
สวัสดีค่ะเมื่อกี้เจอกันแล้วไปช็อปมา <laughs> ไปไปช็อปเอ็มพี
โค้ชอ้อย ใช่ค่ะ โอเคพี่แนน รับแซบ พี่เสริมสีไม่เข้าเวรเหรอ คุณพยาบาลไม่เข้าเวรเหรอ รีวิวให้ทุกคนดูค่ะว่าเนี่ยแค่พฤติกรรมการใช้จ่ายของเราทุกวันนะ เราแค่แค่เปลี่ยนที่จ่ายย้ายที่ซื้อจริงๆค่ะ อันที่จริงอ่ะเราสามารถไปซื้อกาแฟร้านอื่นก็ได้นะ ก็ราคาเดียวกันแก้วละห้าสิบบาท แก้วละสี่สิบห้าบาทเหมือนกัน
เฟซบุ๊กปรับอัลกอริทึม ขยันปรับจริง
นะคะ แต่ตอนนี้ถ้าเรามีแอปพลิเคชันmoomallอยู่ในมือถือเรานะคะ เราก็แค่เลือกร้านที่มันอยู่ใน
เขามี database
ในแอปพลิเคชันละแล้วก็ไปจ่ายจ่ายแล้วก็ได้เงินคืน
ยังไงก็ต้องตามเขา
พี่ปุ้ยบอกว่าหยุดสามวันค่ะ
เขาจะทำอะไรก็ได้
เออ
ใช่ไหม
ดีดี เดี๋ยวช่วงเย็นๆก่อนเดี๋ยวออกไปถ่ายรูปให้ตอนนี้มันแดด พี่กิ่งสวัสดีค่ะ
เมื่อ เมื่อที่ moomall เรามี พลังอำนาจทางต่อรอง อีกหน่อยเราก็ทำอะไรก็ได้
ๆเชีย
นี่ก็เข้านะ
พี่กิ่งสวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ออฟฟิศmoomallค่ะ
อะไรนะ
อันนี้จะเข้านะ
เออ มหาเศรษฐี moomallชยาภา
เข้าไหน
มหาเศรษฐีmoomallพันนวดีแซ่ตั้งนะคะ เมื่อกี้เมาส์มอยพี่กิ่งอยู่เลยว่า
ได้
คุยให้โค้ชโอกับ
ลาสมอ
ฮะ
กับ
ลาสมอ
อหมูฟังอยู่ว่า
ดิวแล้ว
หมายถึง
ตั้งแต่พี่กิ่งเอาร้านเข้านะคะ
ลาสมอมันเป็นสินค้าของแท้
อหมูบอกว่าทีมอหมูไปกินร้านก๋วยเตี๋ยวมาเจี๊ยะพี่กิ่งเยอะมากอืม
มันเป็นหมวดสินค้าของแท้ใน Lazada ลาสมอ ที่ไม่ใช่แบบเอเอนะที่เป็นสินค้าที่เป็น
เขามาเล่าให้ฟัง
Lazada ตัวเนี้ย
ก๋วยเตี๋ยวอร่อย
ดิวแล้ว
แล้วก็สมาชิกในทีมไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านพี่กิ่งเยอะ
อ้าวแล้วนี่มันอยู่กับ Lazada
Lazada นี่ไงพี่คิดว่าน่าจะเป็นแบบนี้หมู
มากอืม
Lazada ไปดิวลงมาด้วยเหรอหรือว่ามันเป็นของ Lazada
เป็นของ Lazada อยู่แล้ว
ไปไปละมาแวะทักทาย
ก็แปลว่า LazMall
มันเป็นมันเป็น factory หนึ่งของ Lazada
เห็นพี่อ้อยกินกาแฟต้องไปหาน้ำร้อนชงในบัดดี้ก่อนค่ะเออ
อ้าวแล้ว Lazada จะมาอยู่กับเราเหรอ
ดิวแล้วไง
เออ
จัดไปค่ะจัดไปค่ะ
พี่เปียกดิวแล้ว น่าจะจบแล้วด้วย
แล้วมาอยู่กับเราเนี่ยนะ
อืม
อ่านี่ไง
Lazada จะจับ
ไปละ
สมมติว่า
มือกับเราเหรอ
บ๊ายบายค่ะ เตรียมตัวประชุม
เวลาที่เป็น LazMall มาเป็น
เดี๋ยวมีอะไรอัปเดตไปอัปเดตให้ฟังนะคะ
เป็น Affiliate ตัวแปะไว้
ใช่แล้ว